สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย The Walking Dead part ที่ ห้า กันค่ะ ต้องขอบอกก่อนนะคะ เนื้อเรื่องเกมจะเป็นไปตามผู้เล่นนะคะ ที่เล่นแตกต่างกันออกไปนั่นเอง ตัดมาที่สมัยก่อนเฮวินกับครอบครัวนะคะ เฮ้ย วางแหวนเอาไว้ ด้วย
Please, let me do the dishes.
ขอร้องให้ผมล้างเองอ่ะ
That's the least I can do.
อย่างน้อยผมก็ ทำอะไรบ้างอ่ะ
I'm crashing here.
ผมมาอยู่ที่นี่ทำปัญหาก็ต้องช่วยกันอ่ะ
Crashers clean dishes.
Your family.
คุณก็เป็นคนใน ครอบครัว
Besides, if they're not clean the right way,
อีกอย่างถ้า ล้างไม่สะอาด เดวิดจะทำเป็นเรื่องใหญ่
David becomes a big baby about it all.
อีก แล้วฉันก็ เอ่อ
I'm a pro at this point.
ชำนาญในเรื่อง นี้ด้วยไม่
No, no, no. I insist.
ปล่อยให้ผมช่วยเธอ
Grab this sponge and you're gonna be eating it too.
หยิบฟองน้ำ ขึ้นมาแล้วเอาเข้าปาก ไปเลย
It's not a big deal. I've got it.
มันไม่ลำบากหรอกแค่นี้ เอง
Nah, I know you don't mind, but
ผมรู้ว่าไม่เป็นอะไร อ่ะ
I, I won't be here for too long.
แต่ผมเองก็คงจะอยู่ที่นี่ไม่นานอ่ะ
Just,
ผมแค่
you know, gotta
คุณคงรู้ จนกว่าจะช่วยเหลือตัวเองได้อ่ะ
get back on my <laughs> feet a little.
You're right.
คุณพูดถูก
I don't mind.
ว่ามันไม่เป็นไรอ่ะ
But David does.
แต่กับ เดวิดใช่ไหม
Is that it?
Maybe a little bit.
บางทีก็นิดหน่อย
Actually,
เอ่อ
forget I said that.
ช่างเถอะลืมไปที่ฉันพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่ ควรที่จะเอ่อ
That wasn't for me to...
แล้วไงต่อ เธอจะพูดอะไรอ่ะ งง
Just forget it. Sorry.
ลืมไปเถอะ
Forget you said what?
ลืมไปแล้วอะไรเหรอ
Thanks. So where do you think you'll go?
แล้วคุณคิดจะทำอะไรต่อไปอ่ะ
Don't know.
ไม่รู้ สิหลังจากที่เกิด
With what happened,
ขึ้น
I'd be amazed if I could get a job assistant coaching T-ball.
ผม ดีใจที่จะได้งานเป็นโค้ชของเด็กอ่ะ
You'll land on your feet.
คุณยังเด็กอยู่
Well, here's hoping.
ผมยังไม่หมดหวังอ่ะ
I could use a fresh start.
พอที่จะเริ่มต้นใหม่
Nah, I'll, I'll probably just travel around, you know, see what's out there.
ก็แค่ เที่ยวไปทั่ว ดูรอบโลกว่าเกิดอะไรขึ้น ที่มันน่า สนใจอ่ะ
Want to take me with you?
ฉันไปด้วยได้ไหม เฮ้ยบ้าเหรอเธอจะไปได้ยังไง
Well,
มีผัวแล้วนี่มันน้องผัว
Well,
โว้ วแล้วเดวิดล่ะ
what about David?
what about David?
อะไรกับเดวิดงั้นเหรอ
Kidding.
I know, I know.
ฉันรู้ ฉันเข้าใจ
I'm just messing around.
อ่ะ มันแค่ล้อเล่น
It's just hard to say no to a fresh start.
มันสุดที่จะทนที่จะต้องสละสิทธิ์ในการเริ่ม ต้นใหม่อ่ะ
Always wanted to go to Norway,
ความฝันอยากจะไปนอร์ทโนเวีย
see the Northern Lights.
ไปดูทิศเหนือ แล้วคุณไปเที่ยว
You'll be jet-setting and
รอบโลก ส่วนฉันติด อยู่ที่นี่อ่ะ
I'll still just be here.
อุ๊ย บ้าเอ้ย แก้วแตก
Oh, God damn it.
อุ๊ย บ้า จริงอุ๊ยเจ็บ
Oh, shit, shit,
Quick, run another water.
โอ้โหอุ๊ย
shit, shit.
ล้างมือเลย
That was David's army glass.
บ้าจริง นี่มันแก้ว ที่รักของเดวิดแตก
Oh, he's gonna be so pissy about it.
อ่ะ เขาต้องโมโหฉัน แน่เลยอ่ะ
I can hear him already.
ได้ยินตั้งแต่ตอนนี้อ่ะ
Oh,
โอ้
it's so annoying.
โหบ้า มันทำให้ประสาทเสียจริง ๆ
Glasses break, you'll understand.
มันก็แค่แก้วแตกอ่ะ
Not with this glass.
แต่มันไม่ใช่แก้วอันนี้ โอ้ my god อุ้ย เลือดไหล อุ้ย โอ้โห
<sighs> There you go.
ขอบคุณค่ะ
See, much better.
เห็นไหมอ่ะ ดีขึ้น
What was that noise?
เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรดังอ่ะ นี่มันน้องผัวนะเธอ อย่าทำแบบนี้ โอ้ my god
Guys!
เฮ้ยพวก เอาไง เอาไง
You're...
ไม่ละจ้า
You're gonna be okay.
โอเคใช่ไหม
Hello?
เฮ้ย ฮัลโหล เอาเห็นแก้วแตก
My C E O gave me that.
หัวหน้าให้ แก้วฉันมา ฉันไปขุดหาที่ลงศพไหน
And unless you want to dig up his fucking corpse, you're not gonna
อ่ะ มันไม่มีอีกแล้วอ่ะ
Well,
give me another one.
ทำไมเราไม่เอาเครื่องล้างจาน
why don't we get an actual dishwasher?
Oh,
มาล่ะ
here we go again.
เอาเริ่มอีกแล้วเหรอเนี่ย
Then you won't be on my ass anytime there's a spot on a fork.
มันไม่ใช่ ความผิดของฉันที่ คุณเจอจุดผิดพลาดนะ ขอโทษนะ
Excuse me?
If we could even afford a dishwasher.
ถ้าเรามีเงินพอที่จะซื้อสักอัน น่ะ
David, come on, take it easy.
มัน เกินไปแล้วทั้งคู่นั่นแหละ
It was an accident. Stay out of this, Javi.
มัน
Not until you step away and cool off.
หุบปากไป เลย
We don't see your ass for a year.
มันไม่ใช่ บีภัยวิบัติ
A year.
เป็นปีแล้วไม่เคยมอง
Then when your life goes to shit, we're expected to drop everything and roll out the red carpet.
เลยทั้งปี หลังจากนั้นชีวิตล่มฉันควร ปล่อยมันแล้วปูพรมรอน้องชายเฮวินมางั้นเหรอ
All for Prince Javi. And now you're gonna start telling me how to talk to my wife?
แล้วตอนนี้มาบอกฉันว่าฉันควรที่จะพูดอะไรกับเมียเหรอมัน
This isn't about him.
Really?
ไม่เกี่ยวอะไรกับเขานะ
He's the one standing right there judging me for something he doesn't understand.
งั้นเหรอ ยืนอยู่นี่ ไงไม่รู้ อะไรแล้วยังเสือกอีก
You don't know him like I do.
ฉันรู้จักดีมากกว่าคุณ เห็นแก่ตัว
Always judging everyone
ห่วงแต่ ตัวเอง
except himself. You know what, David?
รู้อะไรไหมเดวิด
Time for you to open your eyes.
ถึงเวลา เบิกตาแล้ว เคทอยากเลิกกับนายเธอ
Kate's gonna leave your ass. What?
บอกฉันอะไรนะ
She told me so.
บ้าแล้ว
You said that?
คุณพูดเหรอไม่
Jesus fucking Christ, no!
จริง
We were talking about traveling and I just...
ฉันแค่คุยกันเรื่องเที่ยว รอบโลกฉันแค่
No, I definitely didn't say that.
ไม่เคยฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย นะชัวร์ เลย
At all.
สามวันแล้ว
Three days, then I want you off my couch and out the door.
ลุกจากโซฟาแล้วไปที่ ประตูเลยเคลียร์นะ
We clear? Fine.
เอาพี่ชายไล่น้องเหรอแล้วจะไปที่ไหน
Javi, that is my husband.
เฮวี่นี่มันผัวฉันนะ
We are married, in case you forgot.
เราแต่งงานกัน
That's for life.
อย่าลืมล่ะ โอ้ my god โดนไล่ออกจากบ้านก็ต้องไปดิ ตัดตอนที่สมัยก่อนนะ ตอนนี้เคสถูกเอ่อเอเลโนช่วยเอาไว้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราคอยดูแล้วกัน โอ้โหที่ไหนเนี่ย อุ้ยควันเต็มเลยอะแสดงว่าโดนระเบิดนะคะ เลือกที่จะอยู่ช่วย อุ้ย โอ้ย my god อุ้ย โอ้ โอ้ใจอ่อน
Hey, hey, take it easy.
เฮ้ยใจเย็นตกใจหมดเลยอะ
What happened?
มันเกิดอะไรขึ้นอะ
They got away.
พวกมันไม่อยู่แล้วอะ เฮ้ย
Oh God.
โอ้ god เมลีน่าเอ้า
Mariana.
ใช่จริงด้วย เมลีน่าถูกยิงนั่นไง นางอยู่นั่น โอ้ my god ทำไมต้องเป็นหนูน้อยคนนี้ทำไมไม่เป็นแก๊ปอะไม่เข้าใจ แต่พูดถึงจะเป็นใครก็เถอะ โอ้ my god น่าสงสารน่ะ
I already dug a grave for her.
ฉันเตรียมหลุมศพฝังไว้แล้ว
Thank you.
ขอบใจนะ โอ้ my god ทำไมต้องยิงกันด้วยเรื่องแค่นี้เองเอามาแบ่งกันก็ได้ป่ะ มันเป็นแค่น้ำมันน่ะเฮวินเสียหลานไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังเหลือเกฟอยู่ แล้วเคสไม่รู้เป็นยังไงนะคะ ไม่รู้ตายหรือเปล่า โอ้โห เศร้าเลยอ่ะ ขอถ่ายแป๊บนึงอ่ะ โอ้ย สุดยอด ต้องฝัง โอ้โห ดูดิ โดนกลางหน้าผากเลยอ่ะ แสดงว่ายิงแม่นมากอ่ะ ไปดีนะจ๊ะ โอ้โห เอาไงดีอ่ะ คือ
This was my fault, Mariana.
มันเป็นความผิดฉันเอง
God, God damn.
ป้า
I'm so sorry, honey.
ความ ฉันขอโทษที่รัก คือ เราต้องแก้แค้นนะคะ เพราะว่า
Javi,
เฮ วิน
thank you for staying.
ขอบคุณที่อยู่ข้างนะ
I think you probably saved my life.
ฉันคิดว่า เป็นเพราะคุณที่ช่วยฉันไว้อะ มาคุยอะไรกันตอนนี้เคลเมนไทน์ โอ้โหเสียหลานไป ทำไมอ่ะทำไมต้องต้องยิงกันด้วยอ่ะ
What does it matter now?
มันไม่สำคัญแล้วตอนนี้มันผ่านไปแล้ว
They got away. It was pointless.
ไม่มีประโยชน์หรอก
You bought your people time, though.
คุณต้องคิดถึงคนที่ยังอยู่ อ่ะ
That counts for something.
อย่าคิดแบบนั้นนะ โอ้โหไม่เอาเศร้า ใช่เฮเว่นยังมีคนที่ละคอยเราอยู่นะฮะ นี่ต้องมานั่งฝังเองใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ยังไม่ได้ให้ช็อกโกแลตเลยอ่ะเก็บไว้คนอื่นน่ะ
Hey, hang on a second.
อ๋อยังมี Walkman ใช่ ไหม
She carried this around for years.
เธอเอาไปไหนทุกที่มาเป็นปีแล้ว คือมีสิ่งเดียวที่ให้นะ น่าสงสารน่ะช็อกโกแลตมีก็ยังไม่ได้ให้ใช่ป่ะเออใช่จริงด้วย ขุดเองจ้ะ เตรียมตัวโอ้โห คืออย่างน้อยก็ยังดีกว่าโดนซอมบี้กัดใช่ป่ะแล้วเราต้องเอ่อจำใจฆ่าอะไรอย่างเงี้ยมันเจ็บปวดกว่าเยอะใช่ไหม โอ้โหยังไม่เสร็จอีกเหรอขุดนานมากอ่ะ
I'm sorry I never found you those candy bars.
ฉัน ขอโทษด้วยนะ ที่ยังไม่เจอช็อกโกแลตให้เธอเลยอ่ะ ใช่ยังไม่ได้ให้เลย
You deserved just
เธอควรที่จะมีชีวิต ต่อไปมากกว่านี้
so much more life.
นั่นน่ะดียังเด็กอยู่อ่ะมาโดนฆ่าแบบนี้อ่ะ โอ้แล้วยังไม่เสร็จอีก
You should have been the one burying me.
หนูควรที่จะฝังอามากกว่า
Some someday.
ถ้ามันถึงวันนั้นอ่ะ ถ้าวันนั้นมาถึงอ่ะ
Someday far away.
โหย ขุดแล้ว เศร้าว่า
You did everything you possibly.
คุณได้ทำอย่างที่คุณทำแล้วอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงซอมบี้อยู่แถวนี้ บ้าเอ้ยกำลังเศร้าอยู่เมื่อกี้ไม่เห็นมีนะ มันอยู่หลังล้อนั่นแน่ๆ คือมันต้องติดอะไรสักอย่างไงไม่งั้นมันก็คงมาหาเราแล้วอ่ะ ใช่ปะเออลุกไม่ได้อ่ะ โอ้ยเพิ่งโดนกัดมาใส่ชุดทหารด้วย โอ้ย ต้องยิงใช่ไหมเนี่ยใช่ไม่งั้นมันก็แบบ เอ้ย คุยกับใครเนี่ยโอ๊ยปะโถยเราเนี่ยแหละคุยกับใคร โอ้โหยมีเครื่องหมายด้วยแสดงว่าคลีเมนทารู้จักนะคิดว่า นะ
The other guys had this too.
มันมีเครื่องหมายสักที่ต้นคอด้วยบ้าจริงอะไรอ่ะ
What? Well, what's wrong?
มีอะไรผิดปกติเหรอ
Clem?
แคลม
I've run into these guys before.
ฉันเคยเห็นไอ้คนนี้เมื่อก่อนน่ะ
Who are they?
ใครอ่ะ
Please?
ขอร้องพูดสิ
They call themselves the New Frontier.
มันเรียกพวก มันว่า The New Frontier
They used to be decent people.
พวกเขาเคยเป็นคนดี
Now they're
บางอย่างทำให้พวกเขาเปลี่ยนไปตอนเนี้ย
something else. This brand they have,
เครื่องหมายที่ต้นคอบ่ง บอก
it's like an initiation thing.
เป็น ธรรมเนียมสัญลักษณ์ของกลุ่ม
I was
ฉันเคยติดอยู่ ที่ค่ายนั้น
kinda stuck in their camp for a while.
นานน่ะ
Not by choice.
แต่มันไม่มีทางเลือก
It was bad.
มันแย่มาก
I'm lucky to be alive.
แต่โชคดีที่ยังมีชีวิต เอาไงดีอะ
What'd you do to piss them off?
เธอไปทำ เพื่อพวกมันน่ะ บางอย่างก็
You do kinda have a temper sometimes.
ไม่สมอารมณ์ใช่ไหมแล้วทำไมไม่ออกมา
I got out.
ฉันหนีออกมา
That's
ได้ก่อนนั่นแหละสิ่งที่จำเป็น
all that matters.
เอาแล้วไงต่อ เล่าดิ
I left one of their cars behind.
ตรงทาง ซ้ายมีรถอยู่อีกคันยังดีที่มีอ่ะ
That's something at least.
Good.
ดีเลยอ่ะนี่คือ
Just like you always wanted.
สิ่งที่เธอต้องการใช่ไหม เอาจะไป แล้วเหรอ
I can take you back to Prescott, make sure your family's okay.
ฉันจะไป ส่งคุณที่โพส คาส ให้คุณไปดูครอบครัวว่าโอ
But then I'm hitting the road.
เคแล้วฉันก็จะไปอ่ะ เอาแล้วไม่อยู่ด้วยกันเหรอ
You should stay with us.
เธอจะไม่อยู่พวกเราเหรอ
Let's just get back to Prescott.
เราต้องไปแล้วที่โพสคาส คือจะไปไหนล่ะ มองแล้วเศร้าอ่ะ หวังว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกลางทางนะ โอ้คลีเมนไทน์ขับรถ คือนางต้องการรถมาขับไว้เล่นว่างั้น แล้วก็ไป สุดยอดเลยเนาะ ให้มันได้อย่างนี้ดิ โอเค โอ้โห เสียใจจังเลยอ่ะ เป็นภาพที่แบบ เฮ้อ ก็เสียไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มนี้หนึ่งคนเนาะ สุดเศร้าอ่ะ ก็ไปดูเคสนะคะว่าเป็นอะไรจะตายอีกคนไหม หวังว่าคงไม่เป็นไรนะ ทำไมคลีเมนไทน์ไม่อยู่กับเราไม่เข้าใจอ่ะ วิ่งไปดูเคสดีกว่า <gasps> อุ้ย วิ่ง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 มาถึงแล้ว เฮ้
You're back.
กลับมาแล้วเหรอ
My family,
ครอบครัวของผมอ่ะ
did
อีเลเนอร์ ดูแล โอเคไหม
Eleanor get them here okay?
She did,
เธอดูอยู่อ่ะไม่โอเคเท่า
though okay isn't the word I'd use to describe them.
ไหร่ เอลินอร์พยายามสุด
Eleanor's been doing what she can.
แล้ว
You best get over to the infirmary.
เธอทำ ดีที่สุดแล้วอ่ะ คือหวังว่านางคงไม่ตายนะ โดนยิงเพราะโง่วิ่งไปทำไมไม่ เข้าใจ
You made it back.
คุณรอดมาแล้วเหรอ โอ้โหไม่ตายอยู่แล้วอ่ะ พูด ถึงอ่ะ
She asked for you. You know.
เธอถามถึงคุณอ่ะ คุณรู้ไหม โอ้ย หวังว่าคงไม่เป็นไรนะ
Please,
ก รุณาเธอขอร้องบอกว่าเธอเป็นยัง
please just tell me how she's doing.
Well,
ไงบ้าง เธอดีขึ้นหลังการผ่าตัด
she came through the surgery as well as could be expected.
เราพยายามปฐมพยาบาลอย่างดีอ่ะ อย่างที่ หวัง
Those bastards did her one favor at least.
ไอ้พวกนั้นยิงไม่ถูกจุดอ่ะ ต่ำ กว่าจุดสำคัญ
Any lower, and that bullet would have torn her stomach lining as well.
ตรงท้องอ่ะไม่งั้นคง แย่ นั่นนะดิเด็กที่ชื่อเกฟอ่ะ
Your boy Gabe. He seems really fierce.
เขาดูโมโห มากมองดู
He wanted to help so badly.
รู้เลยอ่ะ
He practically forced me to let him stay.
เขาต้องการที่ ช่วยเหลือจนเหมือนถูกบังคับอ่ะ
That's Gabe.
นั่นแหละเกฟอ่ะ
But she was bleeding so much he
แต่เธอเสียเลือดมาก
got overwhelmed.
ข้างในยังไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ โอ้ยแล้วเธอจะฟื้นเมื่อไหร่ล่ะ
So when's she gonna be up on her feet again?
She's stable.
เธอดีขึ้นแล้วอ่ะ แต่ข้างในยังมีเลือดคั่งอยู่
For now. But she's still bleeding inside.
ฉันไม่อยากจะ โกหกนะ
I don't want to lie to you.
อยู่ที่เวลาเท่านั้นเองอ่ะ
It's probably just a matter of time.
ฉันได้แต่หวังว่าจะทำอะไรให้มากกว่านี้อ่ะ
I... I wish I could do more.
เอ่อ ฉันพยายามที่สุดแล้ว
I've done everything I can for now.
ฉันเสียใจเฮเว่นนะ
I'm sorry, Javi. I'm going to get cleaned up.
ฉันจะไปทำความสะอาด
You may want to find Gabe.
คุณออกไปตามหาเกฟเถอะ
He looked pretty upset when he left.
ดูเหมือนเขาจะเสียใจตอนออกไปอ่ะ
This isn't gonna make him feel any better.
ผมไม่รู้จะทำยังไงให้เขา
Still.
ดีขึ้นน่ะ
I'll track him down.
งั้นก็เถอะ ผมจะพยายาม คือแล้วเกฟไปไหนอ่ะ วิ่งออกไปงั้นเหรอ นี่มีเครื่องบินเก่าด้วย พูดถึงน่าจะซ่อมกันแล้วก็แบบ เออ บินไปส่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีกว่านะ ที่จะต้องขับรถแล้วไปเจอคนนู้นคนนี้หรือไปเจอซอมบี้กลางทาง เจออะไรอ๋อ เจอน้ำ คือเราต้องตอนแรกอ่ะ เราต้องแบบรอให้พวกกองทัพซอมบี้มันผ่านไปใช่ไหมแล้วเผอิญมันมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นในระหว่างกลุ่มนะคะ ในการเอ่อแย่งของกันอะไรเงี้ย ขโมยของเกิดขึ้นนะคะ เอ๊ะแล้วแก๊ปไปอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยสุดยอด เอ้ย เจอคนที่อยู่ในบาร์นี่ เฮ้ย เดี๋ยวถามดูดีกว่าว่าเห็นแก๊ปหรือเปล่า
Hey,
เฮ้ย
have you seen a kid come through here?
คุณเห็นเด็กหนุ่มผ่านมาทางนี้ไหมอ่ะ
Blood all over his hands,
เลือดเต็มมือ หน้าตาหมองเศร้าใช่ไหม
dark look on his face. Headed off that way,
วิ่งไปตรงนู้นแล้วก็ไม่พูดอะไรสักคำอ่ะ
without saying a word. If I were you,
ถ้าฉันเป็นคุย อ่ะ
I'd give him some space.
ฉันจะปล่อยให้เขาสักพักหนึ่งอ่ะ
Just my advice, one parent to another.
นี่เป็นคำแนะนำของพ่อแม่
He's had a really bad day.
มันเป็น วันที่ไม่ดีสำหรับเขาอ่ะ ไม่สามารถปล่อยให้เขาได้อ่ะตอนเวลานี้
Can't let him go off by himself. Not right now.
Sorry to hear that.
เสียใจที่ยินอ่ะ เลือดนั้นไม่ใช่ของเขาใช่ไหม
That blood, I take it that wasn't his?
His stepmom's.
มันเป็นเลือดของแม่บุญธรรมเขาอ่ะ
You gotta stay strong for her.
คุณต้อง เข้มแข็งไว้นะเพื่อเธอ
Do whatever it takes.
ทำอะไรที่มันจำเป็นต้องทำอ่ะ
Know if my Francine were in the same situation, I'd fight like hell.
ฉันรู้ถ้าเพื่อนฉัน เกิดสถานการณ์ แบบนี้ฉันจะสู้จนสุดชีวิต ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกให้รู้นะ
Anything we can do to help you out, just let me know.
I, uh,
ผมว่าก็ประมาณนั้นน่ะ
appreciate that.
Your boy stomped off towards the front gate.
ไอ้หนูนั่น วิ่งไปทางนู้นน่ะทางประตูด้านหน้า โอ้โห เราต้องออกประตูฝั่งนี้ใช่ไหมเนี่ย คุณดำปล่อยให้ออกไปว่างั้น โอ้โห ออกมาแล้วอยู่ไหนวะเนี่ย เออ เจอนั่นไง คงเสียใจนะคะที่แม่บาดเจ็บ พ่อก็มาหายไปแล้วไม่รู้ตายหรือเปล่า
Gabe?
แล้วน้องก็ตาย
Gabe,
อีก
come on.
เก็บเก็บ
Look at me.
มองอาสิ
I want to go back and bury Mariana.
ผมอยากจะไปฝังศพมารีน่า
We buried her.
เธอถูกฝังแล้ว
It was
แล้วเธอก็ไปสงบแล้วด้วย
peaceful.
How could it have been peaceful?
มันจะสงบได้ยังไงอะเอาไงดีอะ
I know how much you miss her, Gabe.
ฉันรู้ว่าเธอคิดถึงอะ เก็บฉันก็คิดถึงเหมือนกันอะ
I miss her too.
And Kate,
แล้วเคส เธอต้องการระหว่างผ่าตัด
she needed me during her surgery.
เธอ ต้องการ ความช่วยเหลือของผมอะ
She needed my help. I just ran away like a stupid little kid.
แต่ผม วิ่งหนีเพราะผมเหมือน เด็กโง่ ทำไงอะ
If I'd been there, I probably would have run too.
ถ้าอยู่ ตอนนั้นน่ะฉันก็วิ่งหนีเหมือนกันน่ะ
Especially after watching what Mariana went through.
แต่ถ้าเธอ ต้องมองดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับมารีน่าตอนโดน ยิงอ่ะ
I don't blame you for not being able to handle it.
ฉันยอมไม่ได้ที่ให้โทษตัว เองอ่ะ
Shouldn't have run. No matter how hard it was being there.
แต่อาต้อง ยอมสิยอมอยู่กับพวกเราแล้วดูแล หมายถึง
I'm done feeling this way.
ผมรู้สึก
Feeling
ไม่พอใจกับความรู้สึกที่ทำอะไรไม่
powerless.
ได้
I can't be some helpless little boy anymore.
ผมไม่อยากเป็นเด็กที่ทำอะไรไม่ ได้ ผมอยากเป็นผู้ใหญ่
I need to be a man.
เป็น ผู้ชายที่เหมือนกับพ่อ
Just like my dad was.
เขารู้ว่าลูกผู้ชายต้องทำยัง
He knew how men were supposed to act.
ไง
You're already a man, Gabe.
เธอก็ เป็นลูกผู้ชายแล้วเก็บ
I'm not.
ผมไม่ได้เป็นอย่างน้อยผม
But at least I know it now.
ก็รู้ว่าผมตอนนี้
Next time,
ครั้ง หน้าผมจะไม่มัวแต่มองแล้วก็ไม่ทำอะไร
I'm not gonna sit back and watch.
เลยผมจะตอบโต้
I'm gonna do something. I have to.
ที่จะต้องทำ
Listen,
ฟังนะเก็บ
Gabe.
เอาเฮ้ยใครมาโอเคแหละนะคะ เดี๋ยวขอจบ part นี้ไปก่อน เดี๋ยวเจอกัน part หน้าต้องขอบคุณคนที่รับชมนะคะ เดี๋ยวขอลาไปก่อน เข้าไปข้างในเร็ว ไปก่อนค่ะ